มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีกู้ภัยเจอวิญญาณในตึกสตง.สิงร่าง ร้อง ลั่น หิวข้าว ช่วยด้วย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูและผู้มีจิตศรัทธา จัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกสตง.ถล่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยก่อนพิธีจะเริ่มขึ้น บิณฑ์และเอกพันธ์ เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า หลังจากตนสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็เกิดนิมิต มีคนขอข้าวกิน และบอกกล่าวว่าเป็นคนงานที่เสียชีวิตจากตึกสตง.ถล่ม และยังไม่มีญาติพี่น้องคนใดเรียกให้มากินอาหาร หิวมาก พร้อมทั้งร้องขออาหารเหล้าบุหรี่ อาหารไทย อาหารจีน และอาหารอีสาน พร้อมทั้งบอกวิธีการกับตนด้วยว่า ขอให้เดินวนขวารอบอาคารสตง.ที่พังถล่ม และเรียกทุกคนที่เสียชีวิตออกมากินอาหาร ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ไปไหว้ปู่ย่าตายาย พระภูมิเจ้าที่รวมถึงพระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อให้เปิดทางขอให้ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวออกมารับประทานอาหาร โดยพิธีการเริ่มโดยมีการนิมนต์พระอาจารย์ มาทำการเปิดพื้นที่แล้วก็อ่านรายชื่อผู้เสียชีวิต เพื่อเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณก่อนจะเผากระดาษรายชื่อและนำธูปไปปักตามจานอาหารที่เตรียมเอาไว้ เมื่อถามว่ากลัวปัญหาดราม่าหรือไม่ บิณฑ์ตอบว่าตนไม่กลัวปัญหาดังกล่าว เพราะเชื่อว่าจิตบริสุทธิ์ของตนทำดีแล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องไปสนใจกับคนที่จิตไม่บริสุทธิ์ สำหรับเมนูโต๊ะจีนวันนี้เป็ดปักกิ่ง ผัด ไก่พิษณุโลกไข่ดำ ต้มแซ่บทะเล หมูมะนาว ขาหมูแปะซะ กระเพาะปลา เงาะกระป๋อง และสับปะรด ล่าสุดก่อนพิธีเลี้ยงโต๊ะจีนผีจะเริ่มขึ้นนะคะ ขณะที่พี่บิณฑ์กำลังได้ทำพิธีจุดธูปอยู่นั้น จู่ๆมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งนอนลงกับพื้น พร้อมทั้งกรีดร้องบอกว่าหิว ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ก่อนจะมีกู้ภัยอีกคนรีบเข้าไปช่วย จากนั้นบิณฑ์พูดว่าเออ เขามาเลี้ยงแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ก่อนที่กู้ภัยรายดังกล่าวจะลุกขึ้นมา แล้วพี่บิณฑ์ถามว่าเป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร เจ้าตัวตอบว่าไม่รู้พี่มันวูบเข้ามา แต่ว่าสักพักก็มีอาการคล้ายผีเข้าอีก โดยเจ้าตัวร้องไห้บอกว่าอยู่ในนี้เต็มเลย ช่วยด้วยพี่ พร้อมทั้งพนมมือไหว้ร้องบอก ช่วยด้วยพี่ ก่อนที่พี่บิณฑ์จะบอกว่าเขาเอาอาหารมาเลี้ยงแล้ว โอเคพอ พอแล้ว จากนั้นกู้ภัยรายดังกล่าวก็มีอาการสงบลง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ